น่าจะเป็นพันธุ์
รู้แล้วรู้แล้ว
นี่คือชุดขนหน้าที่มัน มันเอ่อยังไม่ใช่ฤดูผสมพันธุ์เพราะฤดูผสมพันธุ์มันจะเปลี่ยน
ไหวไหม
นะครับ
ป้าว่ามันเก้าอี้เก้าอี้เราจับใหม่ไหมลูก
หน้าอย่าง
นะน้ำมนต์
จริงจังมาก
ผมตีนปะ
สีเหลืองค่ะ
เหลืองไหมอ่ามัน
ดูปากปากดำ
แม่อุ้มได้ได้
สีขาวสี
ขาวมันจะเหลืองแค่ปลายปลาย
ปลายอะไรปลายปาก
แต่ ปลายเท้าครับ
อ๋อปลายเท้า
แต่ว่าปาก
ขาล่ะ ขาสีอะไร
ขาสีดำ
โอเค ปากสีดำ
ปากสีดำ
ตัวสี มีเปียไหม
ตัวสีขาวตัวสีขาว
มีมีเปียอยู่ตรงหัวไหมดูสิเดี๋ยวเอามือจับ เดี๋ยวมัน พยายามชนตัว
ไม่มี
ไม่มีเปียโอเคมา
ถือว่าดูดูหมดสภาพตัวนี้ตัวนี้
คือยางเปีย ตัวกลาง
ใช่
ถ้าตัวเนี้ยก็คือถ้าตีนดำแสดงว่ายังเป็นเด็กอยู่
มัน แล้วถ้าเกิดว่าแบบนี้ก็คือเป็น
เต็มแล้วเต็มวัยแล้วถ้ามีมีเปียแสดงว่า
ฤดูผสมพันธุ์แต่ว่า
ใช่
แต่ว่ามันเป็นผู้หญิง ไม่ใช่ผู้ชาย
แล้วรู้ได้รู้ได้ไงเป็นผู้หญิงผู้ชาย
เพราะว่ามันมีผมยาว
ไม่อันนี้มันดูไม่ออกมันดูไม่ออกที่ที่มีผมยาวตรงนี้คือผสมพันธุ์มีเปีย สวยแล้วไงแต่มีเปียไง
อันไหนฤดูผสมพันธุ์นะ
เนี่ยอยู่ เนี่ยอันนี้ไงมีเปียนี่ไง
อันนี้ด้วยเหรอ
อันนี้มันคนละชนิดลูกอันนี้มันเป็นยางจีน
อันนี้ฤดูผสมพันธุ์
อันนี้มันคนละชนิดอันนี้มันเป็นยางจีนเห็นไหม ยางจีนมันปากมันจะ คนละแบบ แต่อันนี้เราคือยางเปียก่อนเราเจอ
มันมีมันมี
อืม
เรายืนอยู่นี่เราก็ยังเห็นเลย
อืม
เราเห็นว่า เขาตัด
กิ่งไม้แล้ว
ว่ากิ่งไม้แล้วไปแล้วนะ ตรงกิ่งไม้เราจะเห็นมันจะมีอะไร ตีนมันเล็กๆ แล้วเดี๋ยวค่อยใส่เล็บกันตรงนี้ก็
เท้าเกาะ
หนึ่งสองสามขีดเนี่ยไหม ตรงเนี้ยเราจะเชื่อมมาแล้วนะไม่ต้องไปกลัวนะ มีส่วนที่เป็นหน้าของกันเลยป่ะ อ่ะ ใส่ส่วนนี้ไว้ เอากราวเข้มๆพวก exercise เมื่อกี้จะ